อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूह है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลานะคะ จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ อีก 5 นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีอาการง่วงนะคะ เพราะว่านะคะที่ปากีสถานเนี่ย ถือศีลอดได้วันที่ 3 แล้วนะคะ จะเข้าวันที่ 4 เนาะที่ไทยเราก็คงจะวันที่ 5 แล้วเนาะที่มาเลก็เช่นกันนะ น่าจะวันที่ 5 แล้วนะคะ และวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงเรื่องการปรับตัวนะคะ การถือศีลอดนะคะที่ปากีเนี่ยว่าปรับตัวยากไหมเนาะปรับตัวยังไงนะคะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเขาไม่นอนกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้นอนนะคะ แล้วทำไมถึงไม่นอนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังเนาะ ดูจากสภาพหน้าแล้วเนี่ย เหมือนจะไม่รอดเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือขวัญแบบ 2-3 วันแรกนะ คือแบบโอ้โห ง่วงมาก แล้วก็แบบเหมือนเบลอๆนะคะ เพราะว่ามันปรับเวลานอนอะเพราะว่า กลางคืนนอนใช่ไหม แล้วก็ต้องแบบ พอละหมาดซุบฮ์เสร็จอย่างเงี้ย ก็ต้องนอนอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ โอ๊ย มันก็ปรับตัวยากในระดับหนึ่งนะ ขวัญนี่แบบโอ้โห คือลืมตาไม่ขึ้นเลยนะคะ วันแรกวันที่2น่ะ วันที่3ก็ยังโอเคขึ้นมานิดนึง พอมาวันนี้แล้วแบบค่อยรู้สึกสดชื่นขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ก็เลยได้มานั่งทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆฟังนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ คือปกติแล้วเนี่ยขวัญนะคะ ตั้งแต่เข้ารับอิสลามเนาะ ขวัญเนี่ยก็ถือศีลอดที่มาเลเซียตลอดเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีที่ไทยอยู่ปีนึงนี่แหละ ครั้งหนึ่งนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ขวัญถือศีลอดเนาะ ขวัญก็จะถือศีลอดที่มาเลเซียเนาะ แล้วเวลาถือศีลอดที่มาเลเซียเนี่ย มันก็เป็นเวลาแบบช่วงที่แบบกำลังพอดีนะคะ เหมือนแบบว่าช่วงที่เราตื่นนอนพอดีนะคะ ตีห้า ตีห้าครึ่ง 6 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบ ยังพอปรับตัวได้ง่ายนะคะ เพราะมันใกล้เวลาแบบจะเช้าแล้วอย่างงี้นะคะ แต่ว่าที่ปากีเนี่ยก็คือแบบเวลาห่างกันมากนะคะ แล้วแบบมันก็โหปรับตัวยากมากนะคะสำหรับขวัญนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ยันปีนี้นะ ก็คือต้องปรับตัวอยู่เป็น 2-3 วันเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็วันที่ 4 เนาะ ดูจากตา <laughs> ยังแบบตานี่บวมหน้านี่บวมเลยนะ คือแบบเหมือนจะนอนเยอะไปหรือว่าไม่ได้นอนก็ไม่รู้นะคะ มันแบบ เนาะ นั่นแหละ แต่ขวัญก็พยายามจะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆฟังเนาะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ นั่นแหละคือการถือศีลอดของขวัญที่ปากีเนาะ เราเดี๋ยวประมาณ 1 อาทิตย์ก็คงจะ อยู่ตัวนะคะ ลงตัวไม่ได้ ไม่ยากแล้วนะคะ และที่นะคะปรับตัวยากนะคะ เพราะว่านะคะไม่ได้นอนนะคะ คือขวัญเนี่ยเป็นคนที่แบบเอาละคือประมาณ4 ทุ่มกว่าๆ5 ทุ่มอย่างเงี้ยนะคือขวัญจะหลับแล้วนะคะ คือไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีนอนดึกเป็นแค่บางวันเฉยๆนะคือบางวันน่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขวัญจะนอนเร็วมากนะคะแล้วพอมันมาเข้าเดือนบวชใช่ไหมมันก็ต้องเปลี่ยนเวลาเนาะนั่นแหละแล้วเขาก็ไม่นอนกันด้วยนะกลางคืนน่ะก็คือแบบโอ้โห คือเวลาเขาจะบอกว่าเวลามันกระชั้นชิดมากเนาะคือเวลาซะโฮดเนี่ย ตี 3:30นะคะแล้วเวลามันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นทุกวันนะคะแล้วเวลาอาซานซูโบะเนี่ย ก็อยู่ประมาณที่ตี 4นะคะแล้วก็ตี 4:10ตอนนี้คือตี 4ประมาณตี 4 10 นาทีแล้วก็จะเร็วขึ้นกว่านี้อีกนะคะตี 4ตี 4ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็จะแบบเวลาก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วนั่นแหละมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะนอนได้นะคะแล้วคนที่เนี่ยเขาก็จะไม่นอนกันนะคะคือเขาจะรอเวลาเขาจะทำกิจกรรมกลางคืนกันก็คือแบบนะทำอิบาดะห์ทำความดีกันของเขานั่นแหละนะในเดือนบวชเนาะเขาก็จะทำกันอย่างนี้นะคะแล้วเรามันก็เลยพลอยแบบไม่ได้หลับไปด้วยนะคะแต่บางทีก็แบบ คือวันสองวันแรกนะคือขวัญแบบไม่ไหวอ่ะต้องแบบแอบหลับนะแล้วก็แบบให้คุณสานะคะปลุกนะ <laughs> นั่นแหละจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วตอนกลางวันเนี่ยก็จะแบบนะต้องเตรียมนะคะประมาณบ่าย 3 โมงอย่างเงี้ย ขวัญก็ต้องเตรียมแล้วนะคะอาหารเพื่อที่จะละศีลอดเนาะคือแบบเวลามันก็แบบเอาจริงๆนะคะว่าเวลา ทำความดีเนาะเวลาถือศีลอดเนี่ยแป๊บเดียวเองนะคะจริงๆคือแบบเวลานี่ผ่านไปไวมากนะคะเหมือนแบบหายใจเข้าหายใจออกเงี้ยเนาะถ้าแบบเป็นคำพูดเปรียบเทียบง่ายๆเนาะคือแบบ ขวัญก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากลำบากอะเนาะ มันก็ทำได้นะคะถ้าขวัญทำได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนต้องทำได้นะคะที่แบบเพิ่งจะมาเข้าอิสลามใหม่นะคะหรือว่าเข้าเพราะว่าแต่งงานนะคะกับคนมุสลิมอย่างนี้นะคะก็พยายามเรียนรู้เนาะว่าเขาถือศีลอดกันยังไงเขาละหมาดกันยังไงเนาะเพราะว่ามันก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะทำให้ชีวิตเราเนี่ย จะบอกว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือมันก็ไม่เชิงเนาะแต่ว่ามันก็ทำให้เรามีความอดทนมากขึ้นนะคะทำให้เรารู้ว่าการใช้ชีวิตของคนมุสลิมเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะคือเราก็ไม่สามารถที่จะไปมองในด้านที่ไม่ดีได้อย่างเดียวนะคะเราก็ต้องมองหลายๆด้านเนาะ โอเคแล้วนั่นแหละแล้วทำไมเขาถึงไม่นอนกันนะคะ ทำไมเขาถึงไม่นอนกันนะนั่นแหละที่บอกไปก็เวลามันกระชั้นชิดแล้วก็เขาใช้เวลากลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ทำอิบาดะห์ทำความดีต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เขาไม่นอนกันเลยนะคะในตอนกลางคืนนะคะ นั่นแหละคือวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรนะคะก็แค่แบบอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าขวัญเนี่ยถือศีลอดที่ปากีเนี่ยปรับตัวยากไหมนะคะ <laughs> คือจะบอกว่ามันนั่นแหละก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะคือถ้าขวัญทำได้ทุกคนก็ทำได้เนาะถ้าสมมุติว่านะคะ เรารู้สึกเหมือนแบบ มันยากนะคะมันก็ยากเนาะถ้าคิดว่ามันยากมันก็ยากถ้าคิดว่ามันเอาวะสู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายนะคะถ้าคิดว่ามันง่ายมันก็ง่ายเพราะคนเราเนี่ยจะทำอะไรนะคะถ้ากลัวก่อนนี่กลัวแล้วยังไม่ได้มาถึงเลยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะมันยังไม่เกิดขึ้นเลยกลัวไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องกลัวอันนี้คือความคิดขวัญนะขวัญจะเป็นแบบนี้นะคือแบบถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นนะขวัญจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ คือมันยังไม่เกิดขึ้นน่ะเราจะไปกลัวมันทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญจะไม่เป็นคนที่กังวลกับเรื่องของอนาคตนะเอาปัจจุบันเอาณตอนนี้ให้มันรอดก่อนขวัญจะเป็นแบบนี้นะนั่นแหละสิ่งที่ขวัญได้นะในการถือศีลอดในการใช้ชีวิตอยู่ในศาสนาอิสลามเนาะมันทำให้ขวัญรู้ตัวเองนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยมีสติมากขึ้นนะคะทำให้มีความอดทนมากขึ้นนะคะทำให้มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นทำให้เรา ได้นะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสิ่งต่างๆนะคะที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็เกิดขึ้นกับคนอื่นเนาะมันก็เลยทำให้ขวัญเนี่ยอยู่ได้นะคะนั่นแหละมันก็นะชีวิตคนเราเนาะจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้ก็สิ่งที่ทำได้แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีก็รีบทำนะคะอย่าให้แบบความเจ็บปวดนะคะมันผ่านเข้ามาในชีวิตอย่าให้ความทรมานมันเข้ามาในชีวิตอย่าให้ความแก่ชรามันเข้ามาในชีวิตก่อนนะคะค่อยคิดจะทำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนที่เรายังแข็งแรงมีกำลังอยู่เนี่ยเรานะคะก็ควรที่จะ ทำให้มันเยอะๆนะคะความดีแล้วก็ทำแล้วเนี่ยก็ทำไปเถอะค่ะไม่ต้องแบบอันนี้คือขวัญเองนะขวัญยกตัวอย่างตัวขวัญเองนะทำแล้วความดีเนี่ยก็ลืมมันไปเลยซะก็ได้นะไม่ต้องแบบไป ทำให้โชว์ให้คนอื่นเห็นหรือว่าทำเพื่อที่จะแบบเอาตำแหน่งใหญ่โตทำเพื่อที่จะแบบให้ตัวเอง เป็นที่รู้จักในหมู่ของคนหลายๆคนอะไรอย่างนี้นะคะคือจะไม่อย่างนั้นนะคะก็คือแบบยิ่งทำดีแบบลับๆถ้าทำได้เนี่ยทำไปเลยนะคะอย่ารอให้แบบ ได้เวลาอุ๊ยตรงนี้คนเยอะตรงโน้นมีคนคือแบบทำต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะที่บ้านเราอะสำนวนนึงอะปิดทองหลังพระใช่ไหมต้องทำแบบนั้นนะคะคือเอาจริงๆแล้วการทำความดีเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องไปโชว์ให้คนอื่นรู้เสมอไปนะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยตั้งใจที่จะให้คนอื่นเนี่ยทำตามเราเราอยากจะให้คนอื่นเนี่ย
Tangan.
นะมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยทำความดีอันนั้นนะได้นะคือทำไปเลยนะคะยิ่งชวนกันรู้ว่าเนี่ยฉันจะทำความดีนะลูกเพื่อนอีกคนข้างๆเนี่ยคือแบบเนี่ยสะกิดกันมาสะกิดกันมาไปเราไปทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะได้นะคะสนับสนุนทำเลยนะคะ โอเคนะคะ ขวัญจะมาพูดถึงเรื่องการปรับตัว <laughs> ในการถือศีลอดที่ปากีว่ายากไหม แล้วก็ พอเขาไม่นอนทำไมถึงไม่ได้นอน มันก็เกี่ยวโยงกันเนาะ <laughs> มาเล่าไปมันก็ยาวไปนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังเนาะถ้าใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะแบบส่งข้อความมา เดี๋ยวขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ฟังคลิปวิดีโอจบแล้ว ถ้าชอบวิดีโอของขวัญก็ช่วยกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ